หวัดดีครับหวัดดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องช่วยหัวเหม่ง หวัดดีพี่น้องของทางช่องลินระดานำเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมช่องลินระดา อาร์ ไอ เอ็น เนาะครับเนาะเริ่มต้นจังสันละ มื้อนี้ ครับ สีภรรยาของพ่อช่วยหัวเหม่ง กำลังสิจุดธูปขอ ครับขอแนวทางตำลาวแม่ศรีนวลเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ดังที่เคยทำมาก็คืองวดที่ผ่านมาวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด จุดได้ เจ็ดสี่หก เข้าตรงๆ สี่หก พี่น้องบ่ต้องกลับเลยวันออกไปเดี๋ยวก็จึงจึงจึงคักๆกันออกไปอ่า มื้อนี้ก็หวังว่าสิได้จึงจึงวันออกไป <laughs> อันย้อนคำว่าจึงนี่แหละเขามาบูลลี่อยู่นี่ก็ได้ ไปจึงอยู่บ้านมึงผู้เดียวโลดว่าท่านเขาว่าอ่ะว่ากันไปเด้อ อ่ะจังได้กระซัง เอาแนวทางตำเล่ามาฝากมาตอนพี่น้องครับทุกท่านมื้อนี้เด้อมันมานำกันครับรอติดตามชมอีกสักครู่ เอาค่อยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังล่นอย่างไงว่าเท่าไปเพิ่นผู้นี้ล่นบ่เป็นเบิดนึงย่ำเดี๋ยวล่นเป็นชั่วโมง เพิ่นสิเร่งล่นจนว่าเห็นตัวเลขเพิ่นค่อยสิว่างสิเสียบวันเท่าไปเอ้า อ่าคุณตุ๊กวินเทจหันหน้ามานี่จักบาทด้วยอ่าคุณตุ๊กเอ้ยหันหน้ามาหา เอฟ ซี จักบาทด้วยเป็นจังไดก็งวดนี้เป็นแต่ได้จึงๆอยู่แม่นบ่
แดดส่องหน้า
อ่าเอาจึงๆให้จักบาทด้วยงวดนี้
งวด งวดที่แล้วเนาะ มันเข้า
อืม
สองโตตรงตรง
ตัวใดล่ะ
สี่หก
สี่หกตรงๆ
งวดนี้ แม่ตุ๊กสิขอให้เข้าสามโตตรงตรงเลย
เอา จึงจึงนำกันเด้อ
เมื่อแรงเขาสิได้จึงจึง จึงนำพ่อใหญ่ช่วย
<laughs> เป็น character ประจำตัว
นี่จากแม่บ่ได้
เอาแม่ตุ๊กเห็นตัวใดบัดนี้
เป็นศูนย์น่ะล่ะ
มึงชัดๆดูโอ
ศูนย์
้ สี่ศูนย์มาแล้ว โอ้สี่ศูนย์วะนี่
ขอขอทั้งไทยทั้งลาวเด้อขอสิบ่ขออีกมื้ออื่นน่ะ
ทั้งลาวเด้อนี่
เอาจังสั่นไว้อีแม่
แม่น
เอา
เอาไปตำลาวแล้วแล้วแล้วก็เอาไปตำไทยมื้ออื่น
อืม บ่
มันสิมา
สิบ่แสบบ่แสบดากมันบ่อีแม่
บ่
บ่แสบดาก
เอาจัดไปบัดนี้จึงจึงจึง
ขีดหัวแน่ก็เจ็ด
ตาราง
เอาเอาเฮามาลุ้นกัน
ตัวนี้เนาะ
โอ้
สี่คนเนี่ยเอา
อะ
ตัวสุดท้ายสิออกมาหยังเอา
สี่ศูนย์
เจ็ด
อ่า
น่ะเห็นบ่
แม่ตุ๊กว่าตัวไหน
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดเอา
อ่า
แม่จันได้บ่นี่แม่จันเด้
สี่ศูนย์เจ็ด
โอ้แม่ดอนได้บ่นี่เอา
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดเอา
เลขที่ออก
แต่ว่า
เอาคือกันบ่
แต่ว่าแต่ว่าแม่จันเพิ่นเห็นเลขหาอยู่ข้างๆพร้อม
เนี่ย
นี่เห็นเลขหาบัน หาอยู่ข้างนี้
เอา หากะหาตัวเออ
สี่โตเลยลาวมันสี่โตได้
มันมันก็ดึงจึงจึงหล่นแล้วล่ะ
มันสิออกสี่โตเลขมือแรงเนี่ย
เออ
อืม
นี่เห็นบ่นี่ นี
ริมสุดหั่นน่ะ
่
อืม
หาอีหลีเนี่ย
โอ้สี่ศูนย์เจ็ดมา
แม่นแม่นแม่นหาแล้ว
หาอยู่ว่ะ
สี่ศูนย์
ข้อยก็เห็น
ห้าเจ็ดมา
สี่ศูนย์ห้าเจ็ด
มัน มันมีทั้งไหนล่ะเลขธูปไม่มีมาสี่ตัวก็บ่เคยเห็น
กะ
นี่นี่นี่
บ่แม่นแม่นแล้วบ่บัดนี้อืม
อาจสิเป็นนิมิตให้เฮาหั่นละ
ฉัน
เอา
แม่เล่ามาให้เนาะ
เออเอาเพิ่นจะตัว
เลขสามเด้อ
นี่
เฮ้อ
ศูนย์สี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สามมันว่าไม่เจ็ด
สี่ศูนย์สาม
สี่
สี่ศูนย์สามอันอันช่วงข้างตัวใดก่อนเลขหามันบ่
แม่น
สี่ศูนย์ห้าสาม
ห้าสาม
สี่ศูนย์ห้าสาม
นะ เอาปังปังเฮงเฮงเด้อครับเด้อ
ถ้ามันเลขเจ็ดบ่แม่นแม่นบ่
เลขตามเล่านะจ้า
มีทั้งใดอัน จุดธูปได้สี่ตัวเบิ่งให้ท่านแหน่
ง่ามีดีเลยเลขงาน
อืม มีทั้งใดบาดนี่
พุ่นเห็นอยู่พุ่น
น่ะเห็นบ่
ผู้ ผู้สิเห็นอยู่ไหมก็มี
แล้ว
ตัวใดก็เห็นอยู่ไหมนั่น
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งมาลิ้นระดาน้องพ่อช่วยเห็นสี่ห้าหนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มันหมานเด้อครับเด้อ
อัน